สวัสดีครับน้องครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม พิกัดยืนอยู่นี่อำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีครับผมพี่น้อง กับสวนกล้วยหอมทองครับผม คือเก่าครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสาพักน้ำไปครับผม น้ำออกน้ำเข้าก็อยู่ตรงนี้แหละครับผม นี่ก็จะมีท่อระบายน้ำครับผม ออกในแปลงครับผม คำแล้วลงมาเอางัวครับผมพี่น้อง มีงัวอยู่2ตัวครับผม2ตัว2ตัวครับผม กล้วย อายุ5 เดือนเศษๆครับผม รอออกปี ในช่วงเดือนที่6ครับผม ครับคงจะเป็นเดือนหน้าครับผม ออกปีให้เห็นเนาะครับเนาะ กำลังเติบโตได้ที่ครับผมใส่ปุ๋ย ทุกเดือนครับผม ใส่ปุ๋ยทุกเดือน หรือว่าจะ20 ถึง 25 วันใส่1ครั้งครับผมพี่น้อง ใส่ต่อครั้งเนาะครับเนาะ ก็คงปัดเป็น1เดือนแล้วครับผม ใส่ทุก20 วันครับผม20 วัน 25 วันประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง บ่เกิน25 วันครับผม ทำการใส่ปุ๋ย ต่อ1ครั้งครับผม ใส่ปุ๋ยทุกเดือนเนาะครับเนาะพี่น้องเป็นการบ่สับสนครับผม ใส่ทุกเดือนทุกเดือนไปเลยครับผม ต้นที่ละ กำ2กำครับผมว่าไปครับผม1กำ2กำครับผมต่อต้นหนึ่งครับผม หว่านโปรยไว้เลยครับผมพี่น้อง โปรยรอบๆต้นเลยครับผม นี่ครับผม กล้วยหอม พอดีฝนตกลงมาก็ได้น้ำพอดีนะครับผม กับการใส่ปุ๋ยผมใส่ไป ได้2 วันครับผม ก็มีฝนมาตกลงมา ถือว่าดีครับผมฝนตก ได้ชุ่มชื้นเลยทีเดียวครับผม อยู่ข้างนอกอาจจะบ่สูงครับผมข้างในอาจจะสูงครับผม พี่น้อง ต้นกล้วย ต้นข้างในอาจจะงาม กว่าครับผม เพราะว่าข้างนอกอาจจะ ต้นเตี้ยเงาบ่ถึงกับสูงเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็คง เบิ่งต่อไปครับผม อีกบ่นานเกินรอนะครับผม ก็จะออกปีเห็นครับผม สำหรับคน ทำในแปลงครับผมพี่น้องก็มี2 ถึง 3คนแล้วครับผม ก็เป็นผู้ชาย2ผู้หญิง1เนาะครับเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับ คนนำครับผมพี่น้องกับการทำ เกษตรสวนกล้วย ทางสวนภูผาเองครับผม คนอาจจะบ่ หลายเนาะครับเนาะพี่น้องแต่ก็เฮ็ดหลาย ครับผม ลงทุนทรัพย์ลงไปครับผม ในครั้งนี้ก็ถือว่า เป็นการดีแล้วครับผมพี่น้องเพราะว่าปลูก กะส่วนหลายเนาะครับเนาะพี่น้อง กับการดูแล อาจจะบ่ทั่วถึงแต่ว่าก็ ต้องเฮ็ดให้ได้ครับผมพี่น้องต้องเฮ็ดให้ได้ กับสวนกล้วยครับผม ก็บ่มีหยังยุ่งยากเนาะครับเนาะพี่น้องก็ ทำการใส่ปุ๋ยทุกเดือน ฉีดยากันเชื้อราไว้ครับผมพี่น้อง กันคุ้มไว้เนาะครับเนาะพี่น้อง กันคุ้มไว้ดีกว่าแก่ครับผม พอมันเป็นมาแล้วเฮา มาฉีดไว้ทีหลังมันก็ คงบ่เป็นผลปานใดครับผมพี่น้อง เฮาต้องมีการคุ้ม ยาเชื้อราไว้ครับผม ไว้ทุกเดือนทุกเดือนก็ยัง ดีนะครับผม ในส่วนของการฉีดยาพ่นกันเชื้อราเนาะครับเนาะพี่น้อง เชื้อราขาเชื้อราล่ะครับผม ครับประมาณนี้ ทางบ้านผมเป็นยาออติวาเด้อครับเด้อพี่น้อง เป็นยาออติวาครับผม หาเลือกซื้อเลือกหาได้ถ้าหาได้ ยาอย่างอื่นก็ใส่ได้ครับผม ใส่ได้คือกันทั้ง หน้าเขาหน้า พืชไร่สวน ตระกูลเดียวกันก็ใส่ได้ครับผมพี่น้องใส่ได้เหมือนกัน ครับผม เพราะว่ามันเป็น สารจำพวกน้ำกันเนาะครับเนาะพี่น้อง เป็นสารจำพวก ชนิดเดียวกัน อย่างเช่นหน้าเขาหน้า ยังก็ตามแต่ครับผมอย่างเช่นพืช ไร่พืชสวน ครับผม ประมาณนี้ ครับผม เดี๋ยวผม จะไปเอางัว แล้วครับผมพี่น้อง ในสวนของสวนกล้วยก็ กำลังเจริญเติบโตได้ที่ครับผม คืนนี้อาจจะมีฝนลงมากก็เป็นได้ครับผมพี่น้อง เพราะว่าแดด ร้อนซะเหลือเกินนะครับผม แดดร้อนแห้งครับผมมื้อนี้ เหมือนอาทิตย์ เหมือนดวงอาทิตย์อยู่ใกล้โลกครับผม แดด ร้อน จนถึง6 โมงแลงเลยครับผมพี่น้องหรือว่า18 นาฬิกาเนาะครับเนาะพี่น้อง 18 นาฬิกา ช่วงนี้ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วครับผม ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้ว18 นาฬิกาครึ่งแล้วครับผม 18:30แล้วครับผมใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้ว บรรยากาศยามแลงครับผม บรรยากาศยามแลง ก็ประมาณนี้ ผมก็ได้ อาบน้ำไปหา เลือกซื้อเลือกหากับข้าวกับน้ำแล้วครับผมพี่น้อง บ่ได้ลงสวนแล้วเพราะวันค่ำแล้วเนาะครับเนาะ เฮ็ด งานค่ำไรมันก็บ่ดีแล้วครับผมพี่น้องเพราะว่ามันก็เฮ็ดมา เฮ็ดมาจนกว่า นั่นแหละครับ จน เมื่อยเอแลแล้วครับผม มื้อนี้ก็ได้ขุดนอครับผมพี่น้อง ขุดนอปลูก แปลง ครับผมแปลงนี่แหละ ค่อยขุดไปครับผม ในส่วนของนอ นอแล้วก็ขุดมาปลูก ครับผม ปลูกก็ปลูกคนสองคนนี่แหละครับผม นี่เป็นแปลงเก่าครับผมพี่น้องแปลงเก่า แปลงเก่า แปลงเก่าเอาไว้ล่ามงัวครับผม ไปล่ามงัวนำ ครับผม กล้วยก็ยังบ่เหลือยังบ่หลายแล้วครับผมพี่น้อง กล้วยก็ยังเหลือบ่หลาย ก็ พ่อได้เก็บเกี่ยวขายไปนำครับผม ส่งแม่ค้าขายแพง ครับผม โลละ20 บาทเนาะครับเนาะพี่น้องก็ ลดราคาให้เพิ่นแน่ครับผม ตามที่เคย ซื้อกันมาเนาะครับเนาะในส่วนแม่ค้าขายแผงทางบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียงครับผม ตอนนี้งัวก็อยากกลับคอกแล้วครับผมพี่น้อง งัวอยากกลับคอกแล้ว ล่ามไปเบิดมือเลยครับผม ล่ามไปเบิดมือ เพราะว่า กลางวันก็เอาเข้าห่มครับผม ในส่วนของงัวนี่ เพราะว่าแดดร้อนร้อนจัดเลยครับผม เอางัวเข้าห่มนำแน่ครับผม นี่ครับผมพี่น้อง ในส่วน เครือกล้วยหลังๆมาบ่ได้ ห่อครับผมพี่น้อง ก็มีการมัด ข้อห่วงไว้ครับผมพี่น้อง มัดการเครือไว้ครับผม กันยามลมมันพัดไปพัดมาเนาะครับเนาะพี่น้อง เครือกล้วยเฮามันอาจจะบ่ได้ เกิดการหักลง ครับผม ถ้าหักลงก็มีการเสียหายเกิดขึ้นครับผม ก็คงจะบ่เป็นราคา ครับผมต้นนี้ก็ถือว่าต้นใหญ่ครับผม ต้นใหญ่ต้นสูงครับผม ระยะความสูงก็4 เมตรได้ครับผมพี่น้อง ระยะความสูง4 เมตรได้ ถือว่า ผมได้ มัดขันไป3ขันเลยครับผมพี่น้องก็ ใส่บันไดมัดขันไปครับผม มัดข้อห่วง เครือไว้ครับผม ระยะความสูง4 เมตรครับผม ก็จะมีต้นนี้1 2 3 4 5 6 7ประมาณเกือบ10เครือนะครับผมพี่น้องได้7เครือแล้ว ตามที่ผม นับไปครับผม มองด้วยตาเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ ไอ้พวกที่ผมห่อนั่นผมเอา ตัดไปแม่ค้าขายแพงแล้วครับผม ส่งเพิ่น ในราคา กิโลละ20 บาทครับผม ครับผมกิโลละ20 บาทก็ถือว่า พ่อไปได้เนาะครับเนาะพี่น้องเจ้าของสวนไปได้ แม่ค้าเพิ่นไปได้ ครับผม ก็ให้เพิ่นได้ค่ากำไร ในส่วนตรงนั้นครับผม เพราะว่ามีฝนลงมาก ก็คงได้เก็บเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วครับผม ในส่วนของเครือกล้วยเนาะครับเนาะ ในส่วนของแมลง พวกศัตรูพืช บ่เห็นมีนะครับผม บ่เห็นมี พวกหนอนพวกแมลงต่างๆครับผม ตรงนี้จะไม่ได้ฉีดยา พวก จะกำจัดศัตรูพืชนะครับผม ในส่วนตรงนี้ไม่ได้ฉีดยาครับผม ถ้าฉีดยาก็คือช่วงเดือนหนึ่งขึ้นไปครับผม อย่างเช่นปลาไม้ครับผมอย่างเช่นปลาไม้ ก็เฮาต้อง ฉีดคุ้ม กันแมลงไว้ครับผม นี่อย่างเช่นปลานี่ครับผม ที่จะปลูก ครับผมหลังจากเดือนหนึ่งไปเราก็ต้องได้ฉีดแล้วครับผม หลังจากที่เราได้ปาดนอเนาะครับเนาะพี่น้อง ปาดนอแล้วเราก็ ทำการฉีดคุ้มไว้ครับผมฉีดคุ้มกัน แมลงไว้ครับผม กันไว้ เพราะว่า อย่างเช่นพวกหนอนพวกแมลงเนาะครับเนาะที่มันมาไข่ใส่ ครับผม นั่นคือศัตรูพืชครับผม ที่มันกัดกินใบกล้วยเนาะครับเนาะ ประมาณนั้นแหละครับผมพี่น้องจังใดก็ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับผม ด้วยดีเสมอมานะครับเด้อสวัสดีครับ